ทุกคนเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่กพอสมควรเพราะว่าซีนดาดฟ้าน่าจะเป็นซีนที่ทุกคนรอคอ,อยครั้งจงนน้ำน,นานใช่เป็นซีนน้ำนานทุกคนรอคอ,อยมากเพราะว่าอยากจะรู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนจะแซ่บแค่ขนาดไหนก็คิดว่าน่าจะเป็นที่น่าพึงพอใจของแนฟงคนคลับทุกคนที่ได้ชมแล้วก็เป็นที่น่าพอใจของนัก <Wow. S 2> แสดงเช่นกันก็ รอติดตามฟีดแบ็ในอีพีอื่นๆได้เรื่อยเพราะว่าเท่าที่อ่านมาก็ค่อนข้างโอเคเนาะ <c oughs> ชอบอะชอบแบบแต่และคก็จะแบบว่าอุ๊ยดาวน่าสงสารอุ๊ยมินชี้แรงมากชิงไม่ยอมใครเลยอุ๊ยออฟทะไยมากนะอะไรเออคือเห็น<ม>คนดู<ม>ใช่ทุกคนดูดูติดตามทุกสตอรี่ของตัวละครไม่ได้ตามแค่แบบใครคนใดคนนึงอะไรเงี้ยท,ทุกเรื่องราวค่อนข้างน่าติดตาม ด็กคนนั้นก็จะเริ่มมาแล้วคนนี้ก็จะเริ่มมาแล้วพล่าแรงมากพล่าเคออย่างวันนี้อะไรเงี้ยตบกันมันมากเลยกับมิน้นเลยมันยังมีอะไรอีกเยอะที่ทุกคนยังยังไม่ได้เห็นตอนนี้แค่น้ำจิ้มด้วยความที่คาแรคเตอร์แต่ละคนอะชัดแบบชัดเจนมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้รู้สึกว่าแยกออกชัดเจนเนาะว่าว่าใครเป็นคนแบบแหลกนทสยั่ใช่ใช่ใช่คณะมันแสดงกดดันดวหลายคนคือคือมันมีฉากที่มันคีมันมีฉากในตำนานมันมีฉากหลายฉากที่มันแบบหลายคนจาได้ ต้องยกให้พี่ต่อเลยค่ะเพราะพี่ต่อไม่สร้างความกดดัน <The point of the fact> ระหว่างแบบมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบเวอร์ชั่นก่อนและปัจจุบันอะไรเงี้ย <The fact> คือไม่มีไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นในกองเราจะคุยในเรื่องของอารมณ์ของตัวละครแล้วก็สิ่งที่ตัวละครต้องทําอะไรเงี้ยเราจะโฟกัสปัจจุบันแล้วก็ความสนิทของเพื่อนเราสาคน <The fact> พี่ต่อจะสนใจในเรื่องของอารมณ์ของตัวละครมากๆอะไรค่ะไม่ไม่เคยกดดันเลยว่าเวอร์ชั่นก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราก็อยู่ในยุคปัจจุบันเราก็มีการปรับเปลี่ย ครับต,ต้นไนนม้แต่ละต้นมันเติบโตมาจากหน่อที่ต่างคมับมันไม่เหมือนกันครับภูมิอากาศสภาพแวดล้อมความชื้นมันต่างกันไปหมดครับเพราะฉะนั้นแต่ละต้นจะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับแม้ว่าจะเป็นพันเดียวกันก็ตามเราปลูกแอปเปิลคนละที่มันก็ได้ผลแอปเปิลที่มันต่างกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันมียูนิคของมันครับผมบอกอย่าันดีกว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เราตีความหมาย ใช่ครับก็น่า,นามีการตีความใหม่เยอะก็อย่างที่บอกว่าคือคือแทนที่เราจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่ผู้หญิงแย่งผู้ชายแบบว่าผู้หญิงแย่งผู้ชายออผมว่าถ้ามองให้ลึกมันมีอะไรมากกว่านั้นเราพยายามมองถึงว่าแต่ละคนแต่ละละครเนี่ยมีดักกราวยังไงเติบโตมามยังไงอะไรที่หล่อหลอมให้เขาคิดแบบนี้แล้วทําไมเขาถึงมาเป็นเพื่อนกันได้ออถ้าผมมองว่าธันบาไม่ใช่ผู้ชายมันคือของอย่างหนึ่งที่มนุษย์อยากได้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละรูปแบบ มีวิธีที่จะคว้ามันมายังไงอันนั้นมากกว่าถ้ามองเป็นปัชญานิดๆนะครับวินนี่สนุกไปทั้งเล่นเรื่องนี้สนุกมากต่นเต้นมากก็ยังเป็นยังเป็นละครในใจหนูอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องที่หนักมากๆพอสมควรค่ะก็จริงๆอยากไม่อยากสปอยเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่อีพีต่อๆไปก็จะเริ่มเห็นตัวพอลล่ามากขึ้นก็จะได้เห็นว่ามันมันเป็นเพราะอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างี้ค่ะก็ อยตัวนี้แซ่บไม่ไม่ไม่แพ้สาวๆเลยมันคนละแนวกันเลยค่ะคือเขาจะมาแบบโดดๆมาแบบทุกคนคาดไม่ถึงจริงๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวพอลล่าหรือสิ่งที่พอลล่าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดูดีกว่าค่ะแต่หนูรับรองเลยว่าองเป็นยังไงคะชื่นชมบินนี่นะคะเพราะว่าด้วยความที่น้องอายุน้อยด้วยนาะเ็กกับ เก่งมากต้องบอกเลยว่าเก่งมากแล้วก็แล้วก็กล้ามากๆขอบคุณค่ะก็นี่เห็นไอ้กล้ามากๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ทุกคนไปรอติดตามว่าไอ้กล้ามากๆนี่คือกล้าอะไรหนูก็หนูตัวหนูเองดูหนูยังแบบใจหนูไม่สู้ที่จะดูตัวเองเพราะว่าตอนถ่ายทําอ่ะหนูยังถ้าสังเกตดูจริงๆริหนูไม่ค่อยไปดูดูย้อนหลังเพราะว่าตัวแม่อก็ไม่ดูเลยเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแต่เรา าไไม่หวตัวหนูเองก็ไม่ค่อยดูแต่ว่าก็จะคุยกันก่อนอยู่แล้วค่ะว่าเข้าไปจะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือทำอะไรบ้างเราก็ถ่ายทำพอสุดจบแล้วหนูไปละไม่ค่อยดูเพราะใจไม่ค่อยสู้ค่ะมันหนักมากค่ะก็อยากให้คนดูรอดูจริงๆต้องเสริมว่าตัวละครตัวนี้ก็จะมีแรงขับของเขาเหมือนกันในอีกแบบหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่านค่ะก็รอดูค่ะ้องดีครับผมเราเป็น อะไรกับเขาไหมฮะหรือจะมาอบอุ่นอย่างเดียวเลยคะคือผมคือผมไม่ไพ่แซ่บเท่าไหร่จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าคือเรื่องมันดราม่ามากเลยเราเราอยากให้เรื่องผ่อนคลายมีจุดพักของเรื่องมากแต่ว่าถามว่ามีดราม่าดราม่าในพักของตัวเองไหมก็ก็หนักอยู่เหมือนกันผมผมคิดว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ต่อแล้วก็เพื่อนๆสเตททุกคนคือเรื่องนี้เหมือนเป็นละครที่ทําให้ผมซ้อมโตในชีวิตจริงอยู่เหมือนกันประมาณนึงเพราะตอนนั้นผมผมเล่นผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับโลกไม่ค่อยทันโลกม,ม่ใช่ไม่ทันแตเหมือนแบบเรามันยังไม่เป็นกับชีวิตเราใช่ไหมพอได้เล่นเป็นตัวละครมาร์ทแล้วก็วิตงจนตะขายจบแล้วมาชีวิตจริงว้ยจริงแล้วชีวิตมันก็แค่นี้ก็เหมือนที่พี่ต่อบอกว่าเราเอาควาเป็นรู้ต่อไปเลยหลายคนชื่นชมพี่ต่อก็ได้ร่วมงานกับพี่ต่อครั้งแรกแ,แต่ต้องโยกให้พี่ต่อจริงค่ะจริง,รงค่ะ<ๆ>หลายๆซีนก็อาจจะเป็นซีนที่ เนื่องจากอารมณ์อาจจะกระโดดในช่วงที่เราถ่ายทำกันอยู่แต่เขาก็จะมีวิธีดึงเราเข้าไปในตัวละครแบบเนียนๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเขาจะมีวิธีของเขาซึ่งแยบย์มากเขาเหมือนคดียรยอที่ดูนิสัยลูกของทุกคนละค่ะแล้วเขาก็สอรูกที่เราคนในรูปแบบที่แตกต่างกันไปโดยที่เหมือนไม่ได้พูดตรงตรง แต่ว่าพี่ต่อจะมีวิธีพูดที่ทําให้เราคิดตามใช่ยอดมากใช่ที่จริงหยิกอยู่ข้างหลังแอบหิอหลายคนบอกว่าจะเป็นการแอบทำให้มันเรียวเน้นเรียวไม่ละคอนมาก่ะเป็นการถ่ายทําครั้งแรกเราเล่นกันจริงพี่ต่อบอกว่าให้เล่นไปเลยเดี๋ยวกล้องหลับเอาอยากเล่นอะเล่นไปเลยแค่อยู่ประมาณนี้พอให้แบบอาจจะอำนวย ช่างช่างต้องนิดนึงแล้วก็เราเล่นไปเลยไม่ต้องซีเรียสเอาไม่ฟิกใช่เอาตัวละครเป็นหลักเล่นเป็นเราเลยไม่ต้องกังวลอะไรเอาตัวละครอย่างเดียว้าพกังวลอย่างอื่นอยู่ตรงนั้นอะคิดว่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวนอกนั้นเดี๋ยวพี่จัดการเองใช่ครับเอาเรื่อพูดถึงพิ้งคอยกับพี่กังวลอะไรเรื่องไหนไบ้างผมเหรอครับเอ่อในส่วนพิ้งคอยนี่ก็เป็นการร่วมงานจริงๆกับพิ้งคอยก็เป็นเรื่องสองเรื่องแล้วนะครับ พิงค์เป็นนักแสดงที่ดีนะครับแล้วผมก็รู้สึกแบบว่ามันเป็นบทบาทที่ท้าทายสําหรับเขาด้วยในการเล่นเล่นคลิกบทมาเป็นตัวร้ายแต่ต้องบอกว่าเป็นตัวร้ายที่น่าสงสารนะครับแล้วก็ผมเห็นว่าเป็นตัวร้ายที่สวยมากด้วยในเมตก็พูดกันอย่างนั้นพี่พ่อเป็นนักแสดงที่เก่งครับแล้วก็ผมว่าเขาสามารถเล่นบทบริสุาธได้ดีมากๆด้วยเขาไม่ใช่ร้ายที่แบบว่าที่คนดูรู้สึกว่าฉันเกลียดเจ้านี้ร้ายไม่เมียดผลแต่มันจะมีที่มาที่ไปทุกอย่าง แล้ววิธีการแสดงออกอินเนอร์ของเขาใส่ตาเ,เป็นนักแสดงที่พัฒนาขึ้นมากสำหรับคุณพลอยของท่านวาเนี่ยผมผมมองเขาว่าเขาเป็นนักแสดงที่มีมาตรฐานของเขาอีกแล้วในเรื่องของอินเนอร์นะครับแล้วก็เขาเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างจะตรงจริตก,กับผมที่ไม่ค่อยจะตามบทเท่าไหร่ผมชอบให้นักแสดงอินหไวซ์ซึ่งผมตัวผมก็ชอบอิงหไวซ์ด้วยแล้วผมรู้สึกว่ามันทําให้ทุกอย่างมันเรียวขึ้น ผมไม่เชื่อว่าการที่คนเราจะต้องพูดตามตามตัวหนังสือที่เขียนมาในบททุกคำเป๊ะๆแล้วมันจะใช่มันควรจะปรับให้เหมาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วผมว่าท่านว่าทําได้ดีครับ ไม่ชอบค่ะเร่งเล่งไม่ได้หนูเป็นคนสุรินค่ะก็คือก็คือในในเรื่องนี้ก็จะเป็นอ้อมเขาต้องมาเรียนอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับเออหนูก็ถามพี่ต่อแล้วแหละว่าเราจะพูดภาษาใต้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบเออตัวหนูไม่ได้ชํานาญเรื่องภาษาด้วยแล้วก็แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณพ่อเขาเรียกแบบเหมือน ถ้าพูดไม่เหมือนจะพูดดีกว่าใช่ใชอะไรไ<ม>ประมาณนั้นใช่ค่ะก็เลยเลยบวกกับเ,เรามีฉากที่ใต้น้อยด้วยแล้วก็เป็นการแค่แบบว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วก็กลับไปที่บ้านเฉยๆอะไรเง,งี้ยค่ะก็เลยว่าเออเราก็เลยติดความหมายว่าเดี๋ยวพูดเป็นภาษากลางดีกว่าใช่แต่ฉากขี่มอไซค์ก็เหมือนดูแบบดูเป็นเด็กต่างจังหวัดดีน่ารักดีว่าน้าตาก็เหมือนกต่างจังหวัดอยู่แล้วจริงๆรหนูก็เอาตัวเองเข้าไปเล่นนะแต่ไปรับแปลงขึ้นมาแล้วสวยนะครับ ไล่ก like ่อนเลยไล่กล้ก่อนเลยก็ได้คเจจริงๆอาจจะเป็นละครที่ถูกร um> ีเมคมาแต่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะถูกปรับโดยที่ทุกคนอาจจะเหมือนจะเดาออกแต่หนูคิดว่าเดาไม่ออกเพราะว่าแน่นอนที่อย่างที่พี่ต่อบอกส่วนใหญ่จะเป็นการอินโทรไว์ส่วนใหญ่บทอาจจะยืดเป็นแก่นแต่ส่วนใหญ่นักแสดงก็จะมีการเล่นเข้าไปเองโดยอินเนอร์เพราะฉะนั้นแต่ละซีมันก็จะมีความสดมากพอสมควร และแน่นอนว่าหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบแน่ๆในเวอร์ชันนี้ไม่แพ้กับเวอร์ชัน,นบเดิมค่ะคุเป้ค่ะก็สำหรับคุเป้บเบนะคะเรื่องกุหลาบเล่นไฟนะคะเป็นเรื่องที่มันมีความจริงอยู่ในนั้นเยอะมากของของชีวิตมนุษย์คนทั่วไปบวกกับมันมีบางเรื่องที่มันก็ตรงกับคุเป้บเบด้วยอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วเรารู้สึกว่าอ,อันนี้แหละที่เราอยากจะถ่ายทอดออกมาแล้วทุกๆตัวละครก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเวอร์ชั่นของ ที่อยากจะสื่อได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเราทุกคนอ่ะโฟกัสที่คาแรคเตอร์ของตัวเองและและมันหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราไปถ่ายทำอะค่ะมันไม่ได้เป็นการสแสดงมันเป็นการที่เหมือนตัวละครในเรื่องนั้นมาเจอกันแบบจริงๆอยากจะให้ดูมากกว่าค่ะว่ามิตรภาพของเราสามคนอะมันแน่นแฟนมากๆเลยแต่ว่าความเจ็บปวดมันก็มากเหมือนกันยังไงก็ฝากติดตามเลยคะ่ะ สำหรับผมนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าจริงๆแล้วผมอยากให้ติดตามเรื่องของการสแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้มากๆเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนทําเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆด้วยแล้วก็ถ้าคุณอยากได้ความแซ่บคุณได้ถ้าคุณอยากได้อย่างอื่นที่มากมากว่าความแซ่บรอดูความสวยของนักสแสดงก็ได้ครับ <c oughs> โอเคฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับก็พูดกันไปหมดแล้วคือตัวหนูเองก็อยากจะฝากทุกคนคอยติดตามดีกว่าว่า เนื้อเรื่องมันจะดําเนินไปในทิศทางไหนแต่ว่าก็เหมือนที่พี่ๆเขาพูดไปอะคะ่ะว่าเวลาเราไปทํางานเราเหมือนเราไปเป็นตัวละครน่ะจริงๆซึ่งตัวหนูเองอะอย่างที่บอกว่าโอเคมันเป็นละครที่รีเมคมาจริงแต่ในพูดในฐานะนักแสดงที่ทํางานเรื่องนี้หนูลืมคําว่ารีเมคไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่าในระหว่างที่เราอ่านบทหรือในระหว่างที่เราไปทํางานกันจริงๆอะเราไม่เคยพี่ต่อจะพูดเสมอว่าคือลืมเรื่องนั้นไปได้เลยมันมัน ไม่ใช่เรื่องของเราละเราอันนี้คือแบบเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเราแล้วเราก็ปูทุกอย่างขึ้นมาด้วยกันเองของเรื่องนี้เลยอะคะ่ะก็อยากจะให้ทุกคนที่เคยติดตามุหราบเล่นไฟโอเคถ้าชอบก็ฝ<ม>ากติดตามของพวกเราหรือถ้าไม่เคยดูก็ลองเปิดใจดูหนูเชื่อว,ว่ามันจะเป็นอะไรใหม่ๆปรับให้เข้ากับยุคสมัยด้วยอะค่ะแล้วหนูรับรองว่าพูดในฐานะนักแสดงยังบอกว่าสนุกแล้วหนูยังอินเลยคิดว่าคนดูน่าจะสนุกเหมือนกันก็ฝาก ก็จริงๆคอยหลักถึงเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากความรักทุกตัวละครเนี่ยมีจุดพุ่งหมายเดียวคือต้องการทำรักแต่ต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้วิธีไขว่คว้าทำรักด้วยวิธีไหนขอติดตามคบามรับผิดชอบผู้จัดการณ์รี่เกิดขึ้ถ้าไม่ดูดันจะฟ้องใช่ฟ้องเลยเป็นทนาย